听录音并跟读，注意声调的搭配。
Listen to the recording and read after it. Pay attention to the collocation of tones.
国家、楼房、苹果、环境、昨天、篮球、啤酒、寒假、明天、明年、牛奶、牛肉、年轻、长城、游泳、游戏。
แบบฝึกหัดบทที่เจ็ดค่ะ part ที่สองคือ阅读การอ่านนะคะ ตัวอย่างเราก็จะไม่พูดมากละ เพราะเราพูดหลายรอบละ มาดูข้อสิบสามกันเลยค่ะ อ่านว่าอะไรเอ่ย
看书
看书看书
看书
อ่านหนังสือ
看书
书
ค่ะ对吗
หนังสือ
对
对对十四学校学校对不对
对学校
学校
不对
不对ตรงนี้มันเขียนว่า中国
不对
对
银行เห็นไหมคะ中国
ธนาคาร
银行ธนาคารแห่งประเทศจีนนะ学校不对เพราะ学校แปลว่าโรงเรียนนะคะ
呃
ต่อไปอันนี้เขาบอกว่า六月六号ถูกไหมเอ่ย วันที่หกเดือนจูน
对
对
ด้วย
对
เดือนหกวันที่หกนะคะด้วย ต่อไปค่ะ十六ข้อสิบหก吃吃ตัวนี้เป็นกริยาแปลว่ากิน中国菜吃中国菜ถูกไหมนะ
不对
不对หน้าตา
不对น่าจะ 不对
หน้าตาไม่น่าจะเป็นจงกัว菜ใช่ไหมคะ เอาละคนนี้จะไปช้อปปิ้งแน่นอนเลย แต่บอกว่า去学校
对
去学校对吗
校不对
不对去学校คือไปโรงเรียน
对
ในนี้ไปไหนแน่เนี่ย ไป商店ต่างหากใช่ไหมคะ เออ去商店ไปห้างนะเนี่ย ไปร้านสรรพสินค้า ไป商店ไปร้านค้าค่ะ去商店
เรียน
Part ต่อไปค่ะ part ที่สองให้ดูคำถามแล้วหาคำตอบที่เหมาะสมถูกต้อง เช่น你喝水吗เธอจะดื่มน้ำไหม ตัวอย่างบอก F O K 好的谢谢นะคะ ไปแล้วหนึ่งข้อ ข้อ สิบแปด ค่ะ今天星期几ถาม星期几ข้อ สิบเก้า今天是几月几号ถามว่า几月几号二十你的汉语老师多大了二十一明天你做什么二十二你会说汉语吗会จุดๆ吗ทำเป็นไหม พูดเป็นไหม เวลาตอบก็ตอบแค่会กับ不会ใช่ไหม เอาละหาคำตอบกันค่ะ今天星期几วันนี้วันอะไร เพราะฉะนั้นต้องตอบ星期โน่นนี่นี่ตอบข้อไหนคะ
บีบอย
B boy โอเค
บีบอย
จี
今天星期日
จี
วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ星期日ต่อไปค่ะ今天是几月几号ตอบข้อไหนคะ
อี
E ถาม今天ตอบ 今天今天是
ข้อ ข้อ E ค่ะ
十月五号วันที่ห้า
十月
เดือนสิบ
号
นะวันที่ห้าเดือนสิบต่อไป
อืม
你的汉语老师多大อายุเท่าไหร่แล้ว ตอบข้อ
เอ
ข้อ
A
ข้อ A
ใช่เลย他二十九岁เขาอายุยี่สิบเก้า昨天你เออ不是明天你做什么
天你说什么
พรุ่งนี้จะทำ
C
天
อะไร ตอบข้อ
ซี
C อ่า 我去同学家ไป同学家เป็นไง
C
ไปบ้านเพื่อนนะ
บ้านเพื่อน
ไปบ้านเพื่อน ไปทำอะไร
อ่านหนังสืออ่านหนังสือ
看อ่า 看书你会说汉语吗
知道。
我不会อืมพูดไม่เป็นนะ我不会แต่ใคร会我爸爸会
บี ปะปะปะ
บอกว่าฟ้าคุย
อ่าคุณพ่อเป็น คุณพ่อพูดเป็นค่ะ มาดูอันนี้กัน เติมคำ A 几月号名字星期名字ไปละไม่ต้องสนใจมาดูเออสื่อสารให้เวลาทำแป๊บหนึ่งอ่ะ โอเค หมดเวลา ติ้งนุง
อืม
ยี่สิบสามค่ะ มาดูหมิงเอ่อจัวเทียนชื่อเมื่อวานคือจุดจุดจุดซานนะ
ข้อข้อ E
E
อีใช่นำหน้าตัวเลขต้องเป็นซิงชีนะ
E ค่ะ ชี
E
คะซิงชีซานเมื่อวานเป็นวันพุธซิงชีซานต่อไปหมิงเทียนซิงชี
星期三。
question mark พรุ่ง
ข้าวค่ะ
พรุ่งนี้ซิงชี
E A
อ่าเป็นคำถามค่ะซิง
ข้าว ที่
A
ชีจีใช่ไหมคะพรุ่งนี้วันอะไรเนี่ยวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันอะไรซิงชีจีนะพรุ่งนี้วันอะไรคะนะต่อไปจินเทียนชื่อวันนี้คือจิ๋วอะไร三十一号
U B boy
B boy 九月อ่าวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดกันยา星期六วันเสาร์你十月几จุดจุด去中国几
อยู่ มิงมิงจือ
C.
几号ใช่ไหมคะ
สี่สี่ห้า
วันที่สิบอ่ะเดือนสิบวันที่เท่าไหร่เหรอถึงจะไปเมืองจีนนะจีห้าวใช่ไหมคะเดี๋ยวเอาคำของมันมาใส่ดีกว่าอ่าจะได้อ่านออกเลยตัวนี้อ่ะ是星期三星期三星期几九九月นะคะ几号เลขห้าเราซื้อชอบเรียกมันว่าศูนย์ห้าห้าอยู่ข้างล่างอ่ารวมความแล้วเราก็จะอ่านได้แบบนี้昨天是星期三เมื่อวานเป็นวันพุธ明天星期几พรุ่งนี้วันอะไร今天是九月三十一号星期六วันนี้เป็นวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดเดือนกันยา你四月几号去中国อ่าคุณวันที่เท่าไหร่เดือนสิบเนี่ยไปประเทศจีนก็คือคุณจะไปประเทศจีนวันที่เท่าไหร่ของเดือนสิบค่ะสามสี่ข้อสุดท้ายค่ะตัวนี้เวิร์นนะมีปากอยู่ในประตูนะตัวนี้ปกติอ่านว่าเหมือนนะประตู เทียนอันเหมินใช่ไหมคะ แต่ในประตูเอาปากใส่เข้าไป อ่านว่าเว่นนะ ถาม มีปากอยู่ ถาม ต่อไปข้อ G 去ไป
去
อืม เวลาไก่มาคุยเขียนในบ้านเราใช่ไหม ไล่ไก่ ชื่อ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  ไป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 นะ จั่วค่ะ ทำ อืม ตัวหนังสือคล้ายๆอย่างนี้เลย ผู้ชายหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่งคน ตรงกลางมีโคกอยู่หนึ่งอัน ช่วยกันตำโคกนะ ผู้ชายเราก็จะเปลี่ยนเขาเป็นเหยินอย่างนี้ มีโคกอยู่ตรงกลาง อันนี้ก็เป็นผู้หญิงหน่อยนึง แปลงร่าง ออกมาเป็นจั่ว ทำ นะ หุ้ย ตัวหนังสือหุ้ยสามารถทำได้ สามารถยังไง ตัวนี้คือเหยินคนใช่ไหมคะ ตัวนี้อ่านว่าหยิน แปลว่าเมฆค่ะ
อืม
เอาเหยินกับหยินเมฆประกบกัน
อืมหกสิบเจ็ดเจ็ดสิบห้าฮะ
คนอยู่เหนือเมฆค่ะ
อืมเสียดายหกสิบแปดแต่มันไม่ได้ขายหรอกถ้าขายหกสิบแปด
อ่านว่าหุ้ย หุ้ย แปลว่าสามารถนะ โอเคค่ะ ทีนี้ดูได้แล้วเราจะตอบอะไรกันดี
อืม
ทีละคนดีกว่า
ประมาณ
ข้อยี่สิบเจ็ดให้ฟันปิงปิงนะ
ห้าหกจุด
อันนี้น้องฟันนะคะ น้องฟันตอบ
ค่ะ
ข้อนี้ให้พี่หวังตอบ
ยี่สิบเจ็ด
ข้อนี้ให้พี่จางตอบ ข้อนี้ให้พี่เฉิงตอบ อ่า ครบเลยสี่สาว ซื่อต้าเหมยหนุ่ย สี่สาวงามในประวัติศาสตร์จีน พร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วตอบเลย ใครจะตอบก่อนก็ได้
เสร็จแล้วค่ะ
ได้เลยค่ะ ตอบเลยค่ะ อ่านเลยค่ะ明天
明天我去一个中国朋友家吃饭。
อ่า พรุ่งนี้明天我去一个中国朋友家吃饭พรุ่งนี้ฉันจะไปอีกอีกเกอร์หนึ่งคนใช่ไหมคะ
บ้านเพื่อน
中国朋友เพื่อนจีน家บ้านเขาด้วย
ที่บ้าน
ไปทำอะไร吃饭กินข้าว
ไปกินข้าว
พรุ่งนี้ฉัน
ที่บ้านไม่มีกิน
ชาไปทานอาหารจีนก็ต้องไปบ้านคนจีนใช่ไหมคะ พรุ่งนี้ฉันจะไปบ้านเพื่อนจีนคนหนึ่งไปกินข้าวนะคะ ไปบ้านเพื่อนจีนคนหนึ่ง แสดงว่าฉันมีเพื่อนจีนหลายคนนะ ในนี้เขาบอก一个中国朋友นะ เพื่อนจีนหนึ่งคน พี่หวังลองดูข้อยี่สิบแปดสิคะ
明天星期六你做什么？
อ่า明天星期六你做什么แปลว่าอะไรนะ พรุ่งนี้星期六วันเสาร์
เสาร์
เสาร์
你做什么เธอจะทำอะไรอ่า明天星期六你做什么
ทำ เอ้ย
อัวเฮียวค่ะ
ค่ะพี่จางข้อยี่สิบเก้า หัวอะไรอ่ะ
我会说汉语，
อือฮึ
不会写汉汉字。
很好
哎汉
汉字อ่าอันนี้ก็会ทั้งคู่ใช่ไหมคะ我会说ฉันพูดได้汉语แต่不会ไม่ได้เสียเสีย汉字ฉันพูด
汉字。
อืม
ภาษาจีนได้แต่เขียนอักษรจีนไม่ได้นะคะพี่เฉินคะข้อสามสิบ
นี่อ่านว่าอะไรคะฉิงเหรอคะฉิงเว่นเหรอคะ
ชิงฉิงชิง
ฉิง ชิงชิง
ชิงฉิง请问请问
เว่น ชิงเว่น
ค่ะ
เจอ
这个这个
这个
汉字
汉字
怎么读
怎么读
อ่า请问ขอถามหน่อยค่ะ
อืมชิงเว่น
这个汉字怎么读อักษรจีนตัวนี้อ่านอย่างไรนะอยากจะไปถามคนจีนสมมุติเราเจอคนจีนข้างถนนแล้วเราอ่านไม่ออกตัวหนังสือตัวนี้请问ขอถามหน่อยค่ะ这个汉字อักษรจีนตัวเนี้ย怎么读อ่านยังไงคะนะคะ